ตามมาด้วยพังจุ๊บแจงฉายาก็คือเลดี้แจ อายุเจ็ดปีนายธนกรกลางพัฒนาเป็นควานช้างสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนชุด เอฟ ซี จุ๊บแจงแฟมิลี่ชื่อชุดเลดี้สีอีสานใช้ผ้าไหมอีสานในการที่จะออกแบบชุดนะครับความสามารถพิเศษแสดงออกด้านความรักที่มีต่อควานได้อย่างชัดเจนติดตามทางเพจจุ๊บแจงแฟมิลี่
พังจุ๊บแจง or Lady Jang, five, uh, seven years old, Mister ธนกรกลางพัฒนา from Surin Provincial Administration Organization, supporter of F C จุ๊บแจง Family, Facebook page จุ๊บแจง Family.
นี่นะครับเขาเป็นห่วงปกป้องพันอะไรมาตื่นนะอย่า เป็นไรบ้างตึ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 ง อย่าโตไปให้เรียนพยาบาลนะลูก เชือกต่อไปลำดับที่สิบเก้า ทางอรไทยสาวน้อยมหัศจรรย์อายุเก้าขวบชื่อควานนายประสิทธิ์บุญสะอาดสังกัดโคชาอาณาจักรผู้สนับสนุนชุดโอ้โหผู้สนับสนุนเยอะมากเลยแม่ไซมอนมลิวันบุญครองชลบุรีแม่นงนุช อัศวะยุทธพลกทม แม่ไปโรงเรียนได้แล้วลูกเดี๋ยวครูเช็คสายนะ มาโรงเรียนสายแล้วนะลูก โอ้อย่าพึ่งครับผมส่งลงสักครู่ครับโอ้ เด็กหญิงปูเป้ มาค่ะ กำลังลงจากช้างสวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บหนูไปเรียนก่อนนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีค่ะ
It's very beautiful scene you see from uh, a girl and elephant. Normally, this one, uh, this elephant will see off น้องปูเป้ at school every day.
ตามมาด้วยพังคำพองฉายาก็คือถังถังน่าจะเป็นช้างจีนนะครับอาถังอาอายุสามสิบเจ็ดปี สนับสนุนชุดโดยแม่ยุพาจากประเทศอังกฤษคุณแม่มณีรัศมีคุณแม่ทองสุขวันนี้มาในชุดสาวดอยฝากรักติดตามทางช่องพังคำพองเจรถถังนะครับ
พังคำพอง the nickname ทางทาง thirty-seven years old, the supporter คุณแม่ยุพา from England คุณแม่มณีรัศมี คุณแม่ทองศรี and you can follow YouTube พังคำพองเจรถทาง
ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดทั้ง สามสิบเอ็ด หมายเลขนะคะ
Thank you very much, everyone, for the parade and the contest of elephant from thirty-one elephant.
และลำดับต่อไปนะคะเราจะเปิดโอกาสให้ช้าง
โอ้โฮ มาเลยอะ แย่งซีนอะ แย่งซีน <laughs> เออ โอ้โฮ ควงใหญ่เลย